บ้านเฮาให้โชคสวัสดีพี่สู่ผู้สุขคนครับผม เป็นจังใดพี่น้องหมานกับเซียนเขมราฐบ่ จับคู่กับเขา เลขติดเลขเด่นกับมา แต่ว่าดับบ่อยู่พี่น้อง เอาคือเว้าของสั้นจับคู่กับเขาคือดับบ่อยู่ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันพี่น้องเฮาของเซียนเขมราฐ เมื่อคืนนี่วันจันทร์เลขลาวพัฒนามันออกเจ็ดเจ็ดสี่นี่บนนี่เจ็ดเจ็ดสี่ ล่างก็คือแปดเจ็ด จับคู่เข่าดับบ่อยู่หมายความว่าจั่งใดมาเบิ่งนำกันพี่น้อง เลขเด่นสี่ห้าหกกับมาสี่มาตัวเน้นพี่น้องเพิ่นเน้นสี่กับห้ากับมา กับมาสี่ ส่วนจับคู่นี่ก็คือเข่าสี่เจ็ดเจ็ดสี่ ก็ถือว่าก็เข่าเพราะว่า เลขเพิ่นบ่ได้ปักหลักบนล่างไปกลับนะพี่น้องเข้าสี่เจ็ดเจ็ดสี่เด้อพี่น้องเด้อ เข้าเจ็ดสี่สี่เจ็ด ส่วนเลขดับมันดับบ่อยู่พี่น้อง ดับบนล่างเห็นบ่ เจ็ดแปดแปดเจ็ดมันมาแปดเจ็ดพี่น้องบ่อยู่เลยเนาะพี่น้องบ่อยู่ มีงวดนี่ล่ะบ่อยู่ ของเซียนเขมราฐ แต่ว่าเลขจับคู่บัดเขาที่พี่น้องสี่เจ็ดเจ็ดสี่เนาะ เอาเข้ามาตามกัน วันพุธที่สิบสอง กุมภาพันธ์สองห้าหกแปดเนาะพี่น้องเนาะเซียนเขมราฐลาวพัฒนาได้อพี่น้องเด้อ ลาวพัฒนาเซียนเขมราฐ มาเบิ่งนำกันพี่น้อง วันวัน วันพุธ สิบสอง เซียนเขมราฐ เอา พ่ออัน พ่อเซียนพาสุกกระทั่วมากพอดีเนาะพี่น้องเนาะก็ ทาก่อนเด้อพ่อเอ้ย เดี๋ยวสิโทรกลับดอก ทาก่อน เซียนเขมราฐ ลาวพัฒนา เลขติดบนล่าง เลขติดบนล่าง เก้า ศูนย์ หนึ่ง เน้นที่ หนึ่ง เก้า เน้นเก้ากับหนึ่งพี่น้อง ตัวเน้น จับคู่ก็คือเก่าพี่น้องสี่คู่คือเก่า โอ้ งวดนี้ งวดนี้ดับบ่อยู่บ่ให้เด็กเด็กดับบ่มีมาเลย ดับบนล่าง ดับบนล่าง ส่วนเลขจับคู่นะพี่น้อง เก้าสาม หกเก้า หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่งพี่น้องสี่คู่สี่หางเนี่ย สี่คู่สี่หาง อ่ะพี่น้องเฮา แคปหน้าจอเด้อ เลขก็มีสี่คู่สี่หาง บ่มีตัวเน้นบ่มีตัวเด่นเด้อพี่น้องเด้อ ตัวเน้นไม่มี พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอ ถ้ามักกระจัดตะขัดกระพานเด้อพี่น้องเด้อ เฮามักชอบตัวใดเฮาก็เอาไปพิจารณาเบิ่ง ชอบก็จัดขัดก็ผ่านตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะพี่น้อง ส่วนเลขเด่นบนล่างเลขติดบนล่างก็มีเก้ามีศูนย์มีหนึ่งเน้นเก้ากับศูนย์เอ้ยเน้นเก้ากับหนึ่งขอโทษขออภัย ส่วนจับคู่นี่ก็เก้าสามแล้วก็หกเก้า หกหนึ่งแล้วก็เจ็ดหนึ่ง พี่น้องอย่าลืมบนล่างไปกลับบนล่างไปกลับเด้อ พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอา มักชอบตัวใดก็เอาไปพิจารณาเบิ่ง นี่ลายมือของเพิ่น นี่แหละลายมือของเพิ่นพี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอา เห็นอยู่หรอกเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ ขอบคุณเซียนเขมราฐหลายๆขอให้พี่น้องเฮา โชคหมานกัน วันพุธที่สิบสองนี่ เฮงๆรวยๆปังๆกันก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ให้บ้านเฮาให้โชคได้พี่น้องเด้อส่องน้อยๆเองดอก เอาคลิปหน้าพ้อกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับผม